สวัสดีค่ะ พบกับ SONYA VARIETY นะคะ ประกาศวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของศบค และสอดคล้องกับการจัดสรรวัคซีนโควิด-19 ระบบหมอพร้อมจะหยุดให้บริการจองคิวฉีดวัคซีนโควิดเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะสำหรับประชาชนทุกกลุ่มที่ประสงค์จะฉีดวัคซีน สามารถแจ้งความประสงค์ได้ดังนี้ค่ะ 1. พื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ ให้ใช้ระบบของกรุงเทพมหานคร หรือระบบอื่นที่เปิดบริการนะคะ 2. ต่างจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดนะคะ ให้ดำเนินการผ่าน 2.1 อสม หรือรพสต.หรือโรงพยาบาลรัฐใกล้บ้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีประวัตินะคะ 2.2 ระบบออนไลน์ แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆของจังหวัดนั้นๆนะคะ 2.3 หมอพร้อม Line OA แอปพลิเคชันหมอพร้อม เมื่อเปิดให้บริการอีกครั้งนะคะสำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และบุคคลที่มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรคนะคะ ที่ได้ทำการนัดหมายไว้แล้ว สามารถไปรับการฉีดวัคซีนได้ตามกำหนดเดิมค่ะอันหนึ่งนะคะ ระบบหมอพร้อมยังใช้งานได้ตามปกติสำหรับประชาชนทุกกลุ่มนะคะ ในการแสดงข้อมูลหลังการฉีดวัคซีน การแจ้งนัดหมายในการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 และการเป็นหลักฐานในการประกอบการขอใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิดค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวจากหมอพร้อมนะคะ ประกาศให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ SONYA VARIETY ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ SONYA VARIETY และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ